เดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่แกะกล่องกันเลย Honor X7d 5G สำหรับสีที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็คือสีทอง Desert Glow มาไม่รอช้า เปิดมาเลย นี่ เป็นไงบ้าง สวยไหม Honor X7d นะครับ ว้าว โอเค ในส่วนของตัวเครื่องเดี๋ยวผมวางไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันให้ครบก่อนนะ ในกล่องนะครับก็จะมีเข็มจิ้มซิม คู่มือการใช้งาน Quick Start Guide เคส TPU มาลองใส่ดู เคสนี่ค่อนข้างที่จะหนานะ นี่ ดูเคสนะครับ โอเคอยู่นะ อันนี้ก็คือในส่วนของเคส แล้วก็สายชาร์จนะครับ สายชาร์จ Type C ด้านหนึ่งเป็น USB A อีกด้าน USB C แล้วก็หัวชาร์จ Honor Super Charge ตัวนี้จ่ายไฟแม็กอยู่ที่ 11 โวลต์ 3.2 แอมป์ 35 วัตต์ โอเค สำหรับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีอยู่ตามนี้ มาเริ่มจากที่ฝาหลังนะ ฝาหลังเนี่ยมีความลื่นแล้วก็ดูแบบว่าเป็นผิวด้านนะครับ เห็นไหม ให้ความรู้สึกที่แบบว่าดูหรูเลยนะ แล้วก็เวลาที่เราจับเนี่ยจะไม่มีรอยนิ้วมือ เรียกว่าลดรอยนิ้วมือดีกว่าเนาะ ดูสิ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะ ดูนะครับ แบต 6,500 มิลลิแอมป์ ตัวเครื่องไม่ค่อยหนาเลยนะ ดูดิ แบต 6,500 ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกันก่อนนะครับ เริ่มจากที่ขวามือของผมนะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง ที่ด้านซ้ายมือก็จะมีปุ่ม AI หรือว่า AI Mobile Assistant แล้วก็ที่ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีไมค์แล้วก็ตรงนี้ไม่ใช่อินฟราเรดนะ ตรงนี้จะเป็น Ambient Sensor Light นะครับ หรือว่าเซ็นเซอร์วัดแสง มาที่ด้านล่าง ที่ด้านล่างก็จะมีถาดใส่ซิม ไมค์ พอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ลำโพง รุ่นนี้ลำโพง2ตัวนะ ตัวนี้ตัวที่1 ส่วนลำโพงตัวที่2จะอยู่ที่ตรงนี้ นี่ลำโพง2ตัวนะครับ แล้วก็สามารถเปิดเสียงดังได้สูงสุด 400% ลำโพงนี่คือใช้ได้เลยนะ สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ2สล็อต สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้2ซิม ตัวนี้รองรับ 5G ทั้ง2ซิม ขนาดหน้าจอ 6.77 นิ้ว HD Plus Refresh Rate 120 Hz ที่หน้าจอเนี่ยมีติดฟิล์มกันรอยมาให้จากโรงงาน กล้องหน้า 5 ล้านพิกเซล มาดูที่กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ตัว กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์ depth 2 ล้านพิกเซล ตรงนี้ไฟแฟลช มาดูที่โมดูลกล้องนะ ที่โมดูลกล้องก็ไม่ค่อยยื่นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือในส่วนของรอบๆของตัวเครื่อง เปิดเครื่องมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูที่ Control Center กันก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง มี NFC ตัวนี้รองรับ 5G นะ การใช้งานพื้นฐานทั่วไปนี่เรียกว่ามีครบ มีตัวบันทึกหน้าจอ มีคำบรรยายด้วย AI แปลด้วย AI สแกน ก็เรียกว่าฟังก์ชันพื้นฐานเนี่ยครบนะ ดูสิ เครื่องบันทึกเสียงมีนะครับ รับสายอัตโนมัตินู่นนี่นั่น ลองดูตรงนี้ แล้วก็ที่ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแจ้งเตือน แยกกันนะ มาดูในส่วนของเกี่ยวกับโทรศัพท์กันก่อน มาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ตัวนี้ Magic OS เวอร์ชัน9 Processor Snapdragon 6s Gen 3 RAM 8 GB แล้วก็จะมี Honor RAM Turbo ให้เราอีก 8 GB รวมเป็น 16 GB แบต 6,500 มิลลิแอมป์ความละเอียด 1610 x 720 แล้วก็เวอร์ชันของ Android นะครับ Android 15 มาที่อัตราการ refresh หน้าจอ ก็จะมีให้เราเลือก Dynamic มาตรฐานสูง ในส่วนของ Dynamic เนี่ย ระบบจะปรับให้เราอัตโนมัติ แล้วก็จะมีมาตรฐาน 60 เฮิรตซ์สูง 120 เฮิรตซ์เดี๋ยวผมจะตั้งไว้เลยนะ สูง 120 เฮิรตซ์ Honor AI โอ้ AI เยอะเหมือนกันนะ ก็จะมีข้อความ Magic Portal ก็จะมีวงกลมด้วยข้อนิ้ว แตะข้อความค้างเพื่อเปิด Magic Portal แตะรูปค้างไว้เพื่อเปิด Magic Portal โอ้ เยอะเลย คำบรรยายด้วย AI สามารถแปลงคำพูดเป็นข้อความแบบเรียลไทม์ แปลด้วย AI ก็จะมีแปลจากแชท แล้วก็ล่ามแปลภาษา การเขียนด้วย AI และตรงนี้นะ ปุ่ม AI ปุ่ม AI ก็ที่ด้านข้างตรงนี้ นี่นะครับ ปุ่ม AI กดไปปุ๊บ ก็จะมีคำสั่งโผล่ขึ้นมานะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้าง มีให้เลือกตามนี้เลยนะ แล้วก็เวลาที่เรากดปิดหน้าจอแบบนี้นะ เราสามารถกดเรียก AI Mobile Assistant นะครับ ขึ้นมาได้ ก็สะดวกดีนะ เดี๋ยวมาทดสอบเซ็นเซอร์วัดแสงกัน ผมจะลองหาอะไรมาปิดตรงนี้ ลองดูนะ เห็นไหมศูนย์เลยนะครับ เปิด นี่ ปิด ตัวนี้เซ็นเซอร์วัดแสงนะ ไม่ใช่รีโมทหรือว่า IR Blaster นะครับ มาดูในส่วนของการใช้งานโซเชียล เรียกว่าถ่ายกันแบบ smooth เลยนะ นี่นะครับ refresh rate 120 เฮิร์ตซ์ smooth ไหมโห หน้าจอ touch ดี คราวนี้มาดู TikTok บ้างนะครับ TikTok ก็ไหลลื่นนะ ก็มาลองเปิด2หน้าจอดู นี่เปิด2หน้าจอนะครับ เปิดได้ทุกคน ปรับได้ มาดูแนวนอนนะครับ แนวนอนก็สามารถใช้งานได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ มาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP65 ซึ่งก็หมายความว่าสามารถโดนละอองน้ำโดนฝนได้ แล้วก็เวลาที่มือเราเปียกนิ้วเปียกนะ สามารถทัชหน้าจอได้แบบปกติเลยนะ และยังไม่พอนะ ตัวมือถือเนี่ยกันการตกกระแทกระดับ 5 ดาวด้วย ดู อันนี้เรียกว่าน้ำจิ้ม เดี๋ยวในรีวิวเต็มผมทดสอบให้หนักกว่านี้ Honor X7d จะมีอยู่ 2 รุ่น ก็จะมีรุ่น 4G แล้วก็รุ่น 5G นะครับ Honor X7d 4G ราคาจะอยู่ที่ 5,999 บาท แล้วก็ Honor X7d 5G ราคาจะอยู่ที่ 6,999 บาท โปรโมชั่นช่วงเปิดตัวซื้อ Honor X7d รุ่นใดก็ได้ รับฟรี Honor Choice Headphone มูลค่า 1,999 บาท ภายในวันที่ 23-30 ตุลาคมนี้ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวเต็มกับ Honor X7d ถึกทนไปอีกขั้นพร้อม AI